Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก เอ ไอ อัจฉริยะ ที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ ไลน์ at แอท จี พี ที แปด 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 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด สิบสอง คู่
คู่แรกและคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ VIP เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนิวคาสเซิลพบเชลซี Head to Head ผลงานเจอกัน ห้า นัดหลังถือว่าสูสี เชลซีชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นิวคาสเซิลชนะ สอง แต่ถ้ามองเฉพาะในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต้องบอกว่านิวคาสเซิลข่มชัด เจอเชลซีในบ้าน ห้า นัดหลังชนะถึง สี่ นัดไม่แพ้เลย ฟอร์ม หก นัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบ เสีย แปด ฟอร์มกำลังดี เกมรุกมีความดุดัน เชลซีชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ แปด เสีย เจ็ด ฟอร์มยังแกว่งโดยเฉพาะเกมนอกบ้าน ฟอร์มเหย้าเยือนนิวคาสเซิลในบ้านโหดมาก ห้า นัดหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใคร ยิงได้ถึง สิบ ประตู ส่วนเชลซีเกมเยือน ห้า นัดหลัง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ฟอร์มพอใช้ แต่ยังมีจังหวะหลุดให้เห็น คาดการผลการแข่งขัน เกมนี้เชลซีชื่อชั้นดีกว่า แต่การมาเยือนนิวคาสเซิลไม่ง่ายเลย เจ้าถิ่นเล่นในบ้านด้วยความมั่นใจสูง ขณะที่เชลซียังมีปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอ มีโอกาสออกได้ทั้ง สาม หน้า สกอร์ที่คาดนิวคาสเซิลสอง เชลซี หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมนิวคาสเซิลกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งนิวคาสเซิลเสมอ
คู่ที่ สอง เวลา สี่ทุ่ม บอร์นมัธพบเบิร์นลีย์ Head to Head สถิติพบกัน ห้า นัดหลังถือว่าสูสี บอร์นมัธชนะ สาม เบิร์นลีย์ชนะ สอง แต่การเจอกันล่าสุดในลีกเป็นฝั่งบอร์นมัธที่บุกไปชนะได้ทำให้ความมั่นใจเจ้าถิ่นยังพอมีอยู่ ฟอร์ม หก นัดหลังสุด บอร์นมัธยังไม่ชนะใคร เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงได้ แปด เสีย สิบสี่ เกมรับมีปัญหา แต่เกมรุกยังพอมีของ เบิร์นลีย์อาการหนักกว่า แพ้รวด หก นัด ยิงได้ หก เสียถึง สิบสี่ ฟอร์มหลุดยาวต่อเนื่อง ฟอร์มเหย้าเยือน บอร์นมัธในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง แพ้ยาก เล่นค่อนข้างรัดกุม ขณะที่เบิร์นลีย์เกมเยือนเละ ห้า นัดหลังแพ้รวด ยิงได้ หก แต่เสียถึง สิบห้า ประตู แนวรับมีช่องโหว่ชัดเจน คาดการผลการแข่งขัน เกมนี้คุณภาพโดยรวมใกล้เคียงกัน แต่บอร์นมัธได้เปรียบชัดเจนจากการเล่นในบ้าน และความมั่นใจที่ยังดีกว่า เบิร์นลีย์สภาพทีมและฟอร์มยังน่าเป็นห่วง บอร์นมัธอาจชนะได้แบบฉิวเฉียด แต่จะไม่ข้ามกำแพง สกอร์ที่คาด บอร์นมัธสอง เบิร์นลีย์หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเบิร์นลีย์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเบิร์นลีย์ หนึ่งจุดสองห้า
คู่ที่ สาม เวลา สี่ ทุ่ม ไบรตัน พบซันเดอร์แลนด์ ฟอร์ม หก นัดหลังสุดไบรตัน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ แปด เสีย แปด ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง แต่ยังรักษามาตรฐานได้ดีซันเดอร์แลนด์ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ เจ็ด เสีย เก้า ฟอร์มใกล้เคียงกัน และเพิ่งสร้างความมั่นใจจากชัยชนะในเกมล่าสุด ฟอร์มเหย้าเยือน ไบรตันเล่นในบ้านค่อนข้างแข็ง ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตู เกมรุกดุดัน ขณะที่ซันเดอร์แลนด์เกมเยือนยังไม่นิ่ง ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้น้อย และเสียประตูค่อนข้างบ่อย ภาพรวมเกม คู่นี้คุณภาพทีมใกล้เคียงกัน แต่ไบรตันได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และสไตล์เกมรุกที่เปิดแลกได้ดีกว่า ส่วนซันเดอร์แลนด์มาเน้นรัดกลุ่ม รอสวนกลับเป็นหลัก คาดการผลการแข่งขัน เกมมีโอกาสออกมาสูสี แต่แรงเชียร์และความเฉียบคมในบ้านของไบรตันน่าจะสร้างความแตกต่างได้ สกอร์ที่คาดไบรตันสองซันเดอร์แลนด์หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมไบรตัน เงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งไบรตัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่ สี่ เวลา สี่ ทุ่มแมนเชสเตอร์ซิตี้พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด Head to Head ต้องบอกว่าสถิติคมชัดเจน ห้า นัดหลังสุดแมนซิตี้ชนะรวดทั้งหมด และการเล่นในบ้านก็เอาชนะเวสต์แฮมได้ต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นบอลแพ้ทางแบบเห็นชัด ฟอร์ม หก นัดหลังสุดแมนซิตี้ฟอร์มโหดสุดๆ ชนะรวด หก นัด ยิงได้ถึง สิบเจ็ด ประตู เสียเพียง ห้า เกมรุกหลากหลาย เกมรับแน่น ขณะที่เวสต์แฮมชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ฟอร์มไม่ถึงกับแย่ แต่ยังขาดความเด็ดขาด โดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูง่าย ฟอร์มเหย้าเยือนแมนซิตี้เล่นในบ้านยังแข็งแกร่ง ห้า นัดหลัง ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ยิงเฉลี่ยเกมละ สอง ประตู ส่วนเวสต์แฮมเกมเยือนยังไม่ชนะใครในช่วงหลัง เสมอ สาม แพ้ สอง และมักโดนทีมใหญ่กดดันตลอดเกม คาดการณ์ผลการแข่งขัน รูปเกมน่าจะเป็นของแมนซิตี้แทบทั้งหมด แม้เวสต์แฮมจะมาเน้นรับลึกและรอสวน แต่ต้านความดุดันของเจ้าถิ่นได้ยาก สกอร์ที่คาดแมนซิตี้ สาม เวสต์แฮม ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมแมนซิตี้กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งแมนซิตี้ สองจุดศูนย์ คู่ที่ ห้า เวลา สี่ ทุ่มวูฟแฮมตันพบเบรนท์ฟอร์ด Head to Head ช่วงหลังเป็นฝั่งเบรนท์ฟอร์ดที่ทำได้ดีกว่า ห้า นัดหลังสุดวูฟยังไม่ชนะเลยเบรนท์ฟอร์ดชนะ สอง เสมอ สาม และเกมที่โมลินิวส์วูฟก็เจองานหนักแทบทุกครั้ง ฟอร์ม หก นัดหลังสุดวูฟแฮมตันฟอร์มน่าเป็นห่วง แพ้รวด หก นัดยิงได้แค่ สอง ประตู เสียถึง สิบสาม เกมรุกฝืด เกมรับมีปัญหาชัดเจนเบรนท์ฟอร์ดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ฟอร์มไม่ดีเช่นกัน แต่ภาพรวมยังดูมีทรงมากกว่าเจ้าถิ่น ฟอร์มเหย้าเยือนวูฟเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังยังไม่ชนะใคร เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ และเสียประตูแทบทุกเกม ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเกมเยือนก็แย่ไม่แพ้กัน แพ้รวด ห้า นัดยิงได้เพียงประตูเดียว แต่คุณภาพทีมโดยรวมยังดูแน่นกว่า คาดการณ์ผลการแข่งขัน เกมนี้น่าจะอึดอัด สูสี และเต็มไปด้วยความกดดัน วูฟต้องเปิดเกมสู้เพื่อ สาม แต้ม แต่เบรนท์ฟอร์ดดูมีความเขี้ยวและวินัยเกมรับดีกว่า สกอร์ที่คาดวูฟแฮมตัน ศูนย์ เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเบรนท์ฟอร์ดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ หก เวลาเที่ยงคืนครึ่ง สเปอร์ส พบลิเวอร์พูล Head to Head สถิติช่วงหลังเป็นของลิเวอร์พูลชัดเจน ห้า นัดหลังสุดหงแดงชนะถึง สี่ ครั้ง แม้สเปอร์สจะเคยเอาชนะได้ในบ้านบ้าง แต่ภาพรวมถือว่าเป็นรอง โดยเฉพาะเกมรับที่มักโดนลิเวอร์พูลยิงเป็นกอบเป็นกำ ฟอร์ม หก นัดหลังสุด สเปอร์ส ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ฟอร์มแกว่ง เกมรุกยิงได้เยอะก็จริง แต่เกมรับเสียประตูแทบทุกนัด ลิเวอร์พูลชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มดูนิ่งกว่า เกมรุกมีความหลากหลาย และเล่นเกมใหญ่ได้ดี ฟอร์มเหย้าเยือน สเปอร์สเล่นในบ้านยังพอไว้ใจได้ ห้า นัดหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ถึง สิบสอง ประตู ขณะที่ลิเวอร์พูลเกมเยือนผลงานยังไม่คงที่ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แต่ยังมีทีเด็ดในเกมสวนกลับ คาดการผลการแข่งขัน เกมนี้น่าจะเปิดแลกกันสนุก สเปอร์สได้เปรียบเสียงเชียร์ แต่ลิเวอร์พูลมีประสบการณ์และความเฉียบคมมากกว่าในเกมใหญ่ สกอร์ที่คาด สเปอร์ส หนึ่ง ลิเวอร์พูล สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมลิเวอร์พูลกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งลิเวอร์พูล ศูนย์จุดห้า คู่ที่ เจ็ด เวลาตีสามเอเวอร์ตันพบอาร์เซนอล Head to Head ช่วงหลังเป็นของอาร์เซนอลชัดเจน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง เอเวอร์ตันไม่เคยชนะได้เลย แม้เกมที่กูดิสันพาร์คจะมักออกมาสูสี แต่ปืนใหญ่ก็ยังเอาตัวรอดได้แทบทุกครั้ง ฟอร์ม หก นัดหลังสุด เอเวอร์ตันฟอร์มดีเกินคาด ชนะ สี่ แพ้ สอง เกมรับเหนียว เกมสวนกลับอันตราย อาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มยังนิ่ง เกมรุกเฉียบขาด เกมรับมีวินัย และมีประสบการณ์ในเกมใหญ่ ฟอร์มเหย้าเยือน เอเวอร์ตันในบ้านแข็งใช้ได้ ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงเฉลี่ยเกือบ สอง ลูกต่อเกม ขณะที่อาร์เซนอลเกมเยือนยังคงมาตรฐาน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และแพ้ยากมาก คาดการผลการแข่งขัน รูปเกมน่าจะอึดอัด เอเวอร์ตันเน้นรัดกุม รอสวนเร็ว แต่คุณภาพเกมรุกและความเฉียบขาดของอาร์เซนอลยังดูเหนือกว่าเล็กน้อย สกอร์ที่คาด เอเวอร์ตัน หนึ่ง อาร์เซนอล สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอาร์เซนอลกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอาร์เซนอล ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่ แปด เวลาตีสามลีดส์ยูไนเต็ดพบคริสตัลพาเลส Head to Head สถิติคู่นี้ถือว่าสูสี ห้า นัดหลังสุดผลัดกันแพ้ชนะทีมละ สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง เกม แต่การเจอกันครั้งหลังสุดที่เอลันโรดลีดส์เคยโดนพาเลสบุกถล่มยับมาแล้ว ทำให้เกมนี้เจ้าถิ่นมีแผลในใจพอสมควร ฟอร์ม หก นัดหลังสุดลีดส์ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม เกมรุกยิงได้เยอะแต่เกมรับเสียประตูค่อนข้างง่ายคริสตัลพาเลสชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ฟอร์มโดยรวมดูดีกว่า เกมสวนกลับอันตราย และมีวินัยมากขึ้น ฟอร์มเหย้าเยือนลีดส์เล่นในบ้านยังพอมีของชนะเชลซี เสมอลิเวอร์พูลยิงประตูได้ต่อเนื่อง แต่ฝั่งพาเลสเกมเยือนกำลังโหด ห้า นัดหลัง ชนะถึง สี่ เสียเพียง สาม ประตู ถือว่าแข็งแกร่งมาก คาดการผลการแข่งขันลีดส์น่าจะเปิดเกมบุกแลกเพื่อเอาแต้ม แต่พาเลสมีความแน่นอนกว่า และเล่นเกมเยือนได้ดีในช่วงหลัง สกอร์ที่คาดลีดส์ยูไนเต็ด หนึ่ง คริสตัลพาเลส สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมคริสตัลพาเลสกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งคริสตัลพาเลส ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ เก้า เวลา สอง ทุ่ม เรอัลโอบิเอโดพบเซลตาบีโก Head to Head คู่นี้ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยในช่วงหลัง แต่ภาพรวมชื่อชั้นและประสบการณ์บนลีกสูงสุดยังเป็นฝั่งเซลตาบีโกที่ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจน ฟอร์ม หก นัดหลังสุด เรอัลโอบิเอโดยังหาชัยชนะไม่เจอ เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงได้เพียง สาม ประตู เกมรุกฝืดหนัก เซลตาบีโกชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ฟอร์มโดยรวมดีกว่า แถมเพิ่งบุกชนะเรอัลมาดริดมา เกมเยือนเริ่มมั่นใจ ฟอร์มเหย้าเยือนโอบิเอโดในบ้านยังไม่ชนะใคร ห้า นัดหลัง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้แค่ลูกเดียว ส่วนเซลตาบีโกเกมเยือนแม้ไม่หวือหวา แต่เล่นรัดกุม เสมอเยอะ และมีทีเด็ดเกมสวนกลับ คาดการผลการแข่งขันโอบิเอโดเน้นรับแน่นหวังแบ่งแต้ม แต่เซลตาดูมีคุณภาพเกมรุกและความเฉียบขาดมากกว่า สกอร์ที่คาดเรอัลโอบิเอโด ศูนย์ เซลตาบีโก หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเซลตาบีโกกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเซลตาบีโก ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ สิบ เวลาสี่ทุ่มสิบห้า เลบานเต้ พบเรอัลโซเซียดัด Head to Head สถิติคู่นี้ค่อนข้างสูสี ห้า นัดหลัง ชนะทีมละ สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง และที่น่าสนใจคือเลบานเต้มักทำผลงานได้ดี เวลาเล่นในบ้านกับโซเซียดัดแต่เป็นสถิติในอดีตที่ต้องวัดกับฟอร์มปัจจุบัน ฟอร์ม หก นัดหลังสุด เลบานเต้ฟอร์มย่ำแย่ แพ้รวด หก นัด ยิงได้แค่ประตูเดียว เกมรุกฝืดหนัก เกมรับเสียต่อเนื่อง เรอัลโซเซียดัดชนะ สาม แพ้ สาม ฟอร์มยังไม่นิ่ง แต่ยังมีทีเด็ดเกมรุกและคุณภาพผู้เล่นเหนือกว่า ฟอร์มเหย้าเยือน เลบานเต้ในบ้านยังไม่ชนะใคร ห้า นัดหลัง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ โดนยิงถึง สิบสาม ประตู ฝั่งโซเซียดัดเกมเยือนถือว่าใช้ได้ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีเกมสวนกลับอันตราย คาดการผลการแข่งขัน เลบานเต้ต้องการแต้มแบบสุดชีวิต แต่จากฟอร์มและความมั่นใจยังเป็นรองทีมเยือนพอสมควร สกอร์ที่คาด เลบานเต้ ศูนย์ เรอัลโซเซียดัด สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเรอัลโซเซียดัดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเรอัลโซเซียดัด ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ สิบเอ็ด เวลาเที่ยงคืนครึ่ง โอซาซูน่าพบอาลาเบส Head to Head สถิติคู่นี้สูสีมาก ห้า นัดหลัง ชนะทีมละ สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง และการเจอกันในบ้านโอซาซูน่ามักเป็นเกมเบียด ผลแพ้ชนะไม่ขาด ฟอร์ม หก นัดหลังสุด โอซาซูน่าชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ฟอร์มค่อนข้างเหนียว ยิงได้ต่อเนื่อง แต่เกมรับยังมีหลุดบ้าง อาลาเบส ชนะ สาม แพ้ สาม ฟอร์มแกว่งชนะในบ้านได้ แต่เกมเยือนยังน่าเป็นห่วง ฟอร์มเห้าเยือน โอซาซูน่าเล่นในบ้านไว้ใจได้ ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงเฉลี่ยเกือบ สอง ลูกต่อเกม ขณะที่อาลาเบส เกมเยือน ห้า นัดหลัง ชนะเพียงนัดเดียว แพ้ถึง สาม เกม เกมรุกค่อนข้างฝืด คาดการผลการแข่งขัน รูปเกมน่าจะออกมาสูสี แต่ความแข็งแกร่งในบ้านของโอซาซูน่าดูได้เปรียบกว่าเล็กน้อย สกอร์ที่คาดโอซาซูน่า สอง อาลาเบส หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมโอซาซูน่ากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโอซาซูน่า ศูนย์จุดสองห้า และคู่สุดท้ายคู่ที่ สิบสอง เวลาตีสามเรอัลมาดริดพบเซบียา Head to Head สถิติคมชัดเจน ห้า นัดหลัง เรอัลมาดริดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้เซบียาเลย และเกมในบ้านก็ชนะต่อเนื่องหลายปี เป็นบนแพ้ทางของทีมเยือนอย่างแท้จริง ฟอร์ม หก นัดหลังสุด เรอัลมาดริดชนะ สี่ แพ้ สอง เกมรุกยังอันตราย ยิงได้ต่อเนื่อง แต่เกมรับมีหลุดบ้าง เซบียาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะเกมเยือนที่มักเสียประตูง่าย ฟอร์มเหย้าเยือนมาดริดในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ สาม แพ้ สอง ยังไว้ใจได้ยามเจอทีมระดับกลาง ขณะที่เซบียาเกมเยือน ห้า นัดหลัง ชนะเพียงนัดเดียว แพ้ถึง สาม เกม เกมรับโดนกดดันหนักคาดการผลการแข่งขัน รูปเกมน่าจะเป็นของเรอัลมาดริดแทบทั้งหมด เซบียาถอยรับลึกและรอสวน แต่ต้านเกมรุกเจ้าบ้านได้ยาก สกอร์ที่คาดเรอัลมาดริด สาม เซบียา ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเรอัลมาดริดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเรอัลมาดริด สองจุดศูนย์
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี พี ที แปด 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 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ เอ ไอ ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ